สวัสดีครับ มาถึงช่วงควันหลงมวยไทย7สี ประจำวันอาทิตย์ที่ 20 ธันวาคม เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ก่อนเข้าควันหลง FC หงแดงช่วงนี้โควิด 2019 กลับมาอีกแล้ว โอ้โห แต่ไม่ต้องกลัวนะ ไม่ต้องตกใจ ถ้า FC หงแดงหรือผู้ติดตามหงแดง ทำได้ดังนี้ 1. สวมหน้ากากนิรภัย หรือแมสแบบ 100% เวลาเดินทางไปเหนือล่องใต้ ขณะที่เข้าบ้าน ก็หมั่นทำความสะอาด ล้างมือ หมั่นทำความสะอาดเช็ดถู เพียงแค่นี้ ก็จะทำให้เราปลอดภัยจากโควิดได้เกือบ 100% วันนี้ควันหลงมวยไทย7สีนะ มีเรื่องราวที่น่าสนใจหลายเรื่อง โดยเฉพาะคู่หนึ่งน่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง ก่อนเข้าควันหลงนะ หงแดงขอบคุณ FC ที่กรุณากดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้หงแดง ช่างก่อนชก เมื่อวันที่ 20 ธันวาคมที่ผ่านมา ช่างก่อนชกเนี่ยถือว่าเป็น ข้อมูลอัปเดตล่าสุดที่หงแดงออกคลิปนะ บทวิเคราะห์มวยไทย7สี วันอาทิตย์ที่ 20 ธันวาคม ช่างก่อนชกนี่เป็นตัวเสริมเป็นตัว final ให้ FC บอกว่านี่คืออัปเดตล่าสุดความพร้อมของนักมวยซ้อมที่ไหนเป็นคนจังหวัดอะไรเทรนเนอร์ชื่ออะไรใครพามา นี่คือข้อมูลอัปเดตล่าสุด หงแดงขอบคุณ FC นะที่กรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดเข้ามาดู อย่างอุ่นหนาฝาคั่ง ขอบคุณ FC นะที่กรุณาคอมเมนต์เข้ามาน่ารักมากๆแต่ละคน เดี๋ยวขอ อนุญาตอ่าน FC นิดหน่อย คุณถาวรแก้วมณีเนี่ยช่อง7นะ ชนะมงคลชัยยากมาก มวยอะไรก็เกิดขึ้นได้ คุณถาวร คุณธนาวุฒิภูเพ็งนะติดตามครับ ภูเทงคุณธนาวุฒิภูเทง ติดตามครับ คนนี้นะไอ้เสียงพากิน เป็นกำลังใจให้นักสู้จากจังหวัดอุบลนะ ที่ต่อยวันนี้2คนปาฏิหาริย์กับดิวเซลเล็ก เป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนน่ารักมาก คุณภาคีแสงสอนนะ ใครน้ำหนักลดน้ำหนักเยอะกว่าเพื่อนครับอาจารย์หงแดง ก็อย่างที่หงแดง เสนอไปที่ ช่างก่อนชก ลดน้ำหนักเยอะ2คนก็ตอบไปแล้ว คุณอุทัย คำบัตรบอกว่าเบื่อ หงแดงอยากจะบอกว่า คุณอุทัยคุณไม่ต้องเบื่อหรอกนะ เมืองมวยไทย7สีเนี่ยมันสุดแล้ว ตอนนี้ทุกอย่าง ถูกปรับปรุงแก้ไขและผ่าตัด เห็นอยู่วันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย ทุกคู่คลีนนิ่งสะอาดหมดจด คุณคิดเลิฟเลิฟนะขอบคุณครับอาจารย์หงแดงข้อมูลดีมากขอบคุณครับ สมศักดิ์พบดีนะขอบคุณครับสำหรับข้อมูลเช่นกัน คุณปัญญาพีเคนะวันนี้ ยอดบัวงามยาวๆครับอาจารย์หงแดงสุดยอดมาก คุณทนนานนะข้อมูลดีครับขอบคุณครับ คุณพงพิระนะพงพิระพงหนู ข้อมูลเฉียบขาดเหมือนเดิม ขอบคุณครับ น้ำหวานแหวนเงินขอบคุณข้อมูลดีๆครับอาจารย์หงแดงเช่นกัน คุณอนันต์บุตรพรหมนะ สุดยอดครับพี่ขอบคุณครับ คุณสิทธิพงษ์ชำเรืองวงศ์ ขอบคุณมากๆครับ อาจารย์หงแดง ขอบคุณเช่นเดียวกัน คงจะชอบข้อมูลนะ คุณยูทีนะโอ้โหน่าสนใจมาก ถ้าแม่นนะถ้าแม่น ผมจะกดไลค์ให้ตลอด อาทิตย์นู้นถูกหนึ่งคู่ อาทิตย์ที่13นะถูกหนึ่งคู่อาทิตย์ที่20นี่3คู่แรกเข้า พลาดคู่มงคลชัยก็ไม่เป็นไร ถ้าคุณยูทีจะกรุณากด subscribe ให้จะเป็นพระคุณอย่างสูง คุณภาคีแสงสอนขอตัวเดียวครับ ก่อนไปเลือกตั้งคุณภาคีบอกผมบอกไปแล้วนะคุณภาคี ผมอัปเดตข้อมูลพิมพ์ตอบโต้ไปแล้วอาลิฟ คุณธงชัยตันสานะติดตามครับ คุณมาเตอร์โมบิลนะ จะสู้ต่อไปโอ้โหน่ารักจริงๆคุณมาเตอร์ เสือ375โอ้โห ประกบมวยแบบนี้มงคลชัยแบเบอร์ อ่ะก็อย่างที่เห็น <laughs> แบเบอร์หรือเปล่าอ่ะ <laughs> บรรจง ชัยโชคนะ แนะนำมวยหูให้หน่อยครับอาจารย์หงแดง add เข้ามาสิ add มาหาหงแดง MANEE add มาหงแดงจะแนะนำให้ คุณณัฐพลพลอ่อนสาชอบวิธีการพูดขอบคุณครับ จีรศักดิ์ทองนำ ชอบครับ โอ้โหนี่คือเหล่า FC นะที่ติดตามหงแดง หงแดงขอบคุณเป็นอย่างสูง ไปดูควันหลงมวยไทย7สีอาทิตย์นี้นะ ถือว่า น่ารักน่าลุ้น มวยที่ประกบออกมาทั้ง4คู่ก็ถือว่าดูดี ทุกอย่าง perfect สมบูรณ์แบบ ไร้ข้อกังหา ไปที่คู่หนึ่งเลยคู่หนึ่งนะ อาลีฟสอเดชาพันธ์เจอกับนี่เลย เพชรวิชัยวจักรวุฒิหรือเพชรอาวุธสิงห์มณีเดิมเป็นลูกศิษย์ของ พี่คมทุ่งสง มวยคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนไฟนี้เป็นไฟแรก อาลีฟนี่ลูกครึ่งนะลูกครึ่ง ไทยมาเล พ่อเนี่ยเป็นคนไทยแม่เป็นมาเลอยู่กลันตัน คุณพ่อเนี่ยคุณพ่อลากิจฮามะเนี่ย เคยต่อยมวยสากลสมัครเล่นนะทีมชาติมาเล เคยดวลกับสมจิตจงจอหอมาแล้ว แพ้นะรอบรองชนะเลิศแพ้ได้เหรียญทองแดง วันนี้มาพิกัดน้ำหนัก 112.1 นะเกิน 0.1 ขณะที่เพชรวิชัย มา 112.8 เพชรวิชัยเนี่ยซ้อมอยู่กับ พี่ตู่นะพี่ตู่นายกเอท่าศาลา มวยคู่นี้ดวลกันมันมากอาลีฟจังหวะฝีมือขณะที่เพชรวิชัยเนี่ยเข่าในอาชีพ 1 2 3 4เนี่ยอาลีฟออกไปก่อนเลย วางแข้งขวานะเตะขวาวางแข้งขวามีเข่าลอยมีศอกสกัดขวางหน้าแทงทำได้ดีมากๆหมด4ยกเนี่ยรูปการเป็นต่อสวยหรู ยก5พี่ตู่บอกว่าเพชรวิชัย เดินให้เต็มที่นะลูก1 ถึง 4ทำได้ดีแล้ววันนี้ พี่ขอยกเดียวยก5เดินให้เต็มที่ ออกมายก5นะเดินโอ้โห เต็มสูบจริงๆเดินเต็มที่เต็มสูบนะโอ้โห อาลีฟเหี่ยวเป็นเหมือนกันโอ้โหอาลีฟเหี่ยวเป็นเหมือนกัน หมดยก5เป้งนะ ราคาอยู่เพชรวิชัย แต่โทษทีอาลีฟ1 ถึง 4เนี่ยตุนไว้เยอะ กรรมการรวมมือใบให้คะแนนแล้วก็ชูมือให้อาลีฟชนะคะแนน49 48ทั้ง3เสียง ควันหลงนะลงเวทีมาเนี่ยพี่ตู่บอกว่าโอ้พอใจฟอร์มการชกของนักมวยมาก ซ้อมกับพี่ตู่ได้2 เดือนแล้ว เมื่อก่อนอยู่ใต้ไม่เคยต่อยกลางวันนะนี่ถือว่าเป็นไฟแรก วันนี้พอใจฟอร์มการชกของเพชรวิชัย ต้องปรับปรุงอีกหน่อยเรื่องอาวุธนำนะ เข่าในหัวจิตหัวใจโอเคใช้ได้ สักพักหนึ่ง อาลีฟก็เดินเข้ามาสวัสดีอาตูอาตูก็โอ้ทำได้ดีมากลูกโอ้โหสุดยอดมาก ก็ถามอาลีฟอาลีฟก็บอกว่า วันนี้เต็มที่แล้วพี่ ไม่เคยต่อยกลางวันด้วย สารวัตรเชษฐ์ก็บอกว่านักมวยไม่เคยต่อยกลางวันวันนี้มาต่อยช่อง7นะรู้สึกว่าเกรง มากๆอาวุธที่เคยเจอนะตอนต่อยกับตรงโตยนะสุดยอดมากเข่าลอย2ชั้นเนี่ยออกได้เป็นว่าเล่น แข้งขวาแข้งซ้ายเนี่ยออกได้เนียนเข้าออกรวดเร็ววันนี้ ไม่มีเลยวันนี้เกือบไปด้วยนะ วันนี้เพชรวิชัยนะวางแข้งขวาเจาะยางเนี่ยทำได้ดี อาลีฟเกือบจะไปไม่เป็นเหมือนกัน แต่วันนี้อาศัยว่า โชคดีหน่อยตรงที่ว่า เพชรวิชัย ลดน้ำหนักเยอะเดินช้าไปนิดหนึ่งเลยรอดตัวไปอย่างหวุดหวิด นี่คือควันหลงของคู่หนึ่ง ไปคู่สองนะ คู่สองเนี่ยยอดบัวงามไดมอนด์98แชมป์105 ปอนด์ช่อง7เจอกับสิงห์ดำยุทธสุราชนะทั้งคู่เป็นนักสู้จากแดนใต้อายุเท่ากันเลย16ยอดบัวงามเนี่ยจังหวะฝีมือครบเครื่องนะแข้งขวา หมัดขวาเนี่ยออกได้คม ขณะที่ขวางหน้าแทงทำได้ดีเยี่ยมสิงห์ดำเนี่ยเข่าอาชีพล้วนๆวันนี้เดินบทเดินบี้เข่าวงในนะ แต่ทรงมวยการยืนมวยเนี่ยวันนี้ ต้องบอกว่า ยอดบัวงามเขาทำได้ดีจริงๆ ขณะที่เข่าวงในเนี่ย สิงห์ดำพยายามเดินบี้เดินเข่าวงในเนี่ย ยอดบัวงามก็ใช้วิธีการขวางหน้าแทง ตีสู้ได้ก็ตีสู้ หมด5ยกกรรมการรวมใบให้คะแนนให้ยอดบัวงามชนะคะแนนอย่างเฉียดฉิว 49-48 มวยคู่นี้ไม่มีอะไรมาก ปัญหาอยู่ที่แค่สิงห์ดำแค่นั้นเองลดน้ำหนัก1 ปอนด์เนี่ย ทำให้มีปัญหาพอสมควร แล้วซ้อมอยู่ใต้นะน้ำท่วมด้วยโอ้โหปัญหายิ่งเยอะใหญ่ มาถึงคู่3นะคู่3น่าสนใจไม่เคยเจอกันมาก่อน เมืองสยามครูต้อมบัวขาวเจอกับปาฏิหาริย์พอหลักกุล มวยคู่นี้นะดาร์บี้แมตช์เมืองอีสานคนหนึ่งโพนทองร้อยเอ็ดอีกคนหนึ่งนะพี่บูมเมืองสาหารอุบล เมืองสยามเนี่ยซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องนะ แข้งซ้ายออกได้รุนแรงหมัดซ้ายออกได้คมขณะที่ศอกเนี่ยทำได้ดีเยี่ยมขวางหน้าแทงก็ทำได้ดี1 2 3เนี่ย ปาฏิหาริย์หาไม่เจอเลย รับเยอะ ขณะที่4เนี่ยออกมาเดิน พี่ตีนะสั่งให้เดินเดินโอ้โหยก4มันต้องเดินนะ3ยกนี่เป็นรอง ขณะที่พี่แขกนะดูคู่นี้หมดยก2ก็กลับเลย คงมั่นใจในเมืองสยาม ยก4ปาฏิหาริย์ออกมาเดินนะโอ้โหเดินบี้สุดๆเนี่ย เมืองสยามเนี่ย ดูเนี่ยกรอบเป็นปาตั้งโกเลย แข้งขาแทบจะยกไม่ขึ้น แต่ด้วยตุนไว้1 2 3ตุนไว้เยอะ ยก5สถานการณ์ดูไม่ดีขึ้นนะปาฏิหาริย์ออกมาเดินอีก ประธานโทษเดินได้นาทีหนึ่งแล้วก็หยุด อย่างนี้ก็เข้าทางเมืองสยามครับ เข้าทางเมืองสยามตรงไหนเมืองสยามโอ้สบายคุณไม่เดินผมไม่ต้องกลัวเพราะผมตุนได้เยอะ1 2 3ปาฏิหาริย์ไม่เดิน วันนี้ไม่มีปาฏิหาริย์ กรรมการรวมใบให้คะแนนทั้ง3ท่านก็ชูมือให้เมืองสยามชนะ 49-48 ทั้ง3เสียงอีกเหมือนกัน มาถึงไฮไลท์นะไฮไลท์มวยไทย7สีนี่เป็นคู่เอก คู่นี้เคยเจอกันเมื่อวันที่19กันยาที่อมรินทร์34นะอตก.วันนั้นหมด5ยกมองไม่ออกเลยว่าใครจะชนะเสมอไหนเสมอกันอ่ะ พี่พงษ์เทรนเนอร์ของดีเซลเล็กบอกว่าวันนั้นเสมอไหนเสมอกัน ออกได้3หน้าชนะเสมอแพ้ชูใครก็ได้ กรรมการเลือกชูไปที่ มงคลชัย ต้องให้มาตัดสินกันที่ช่อง7เมื่อเช้าบรรยากาศมาชั่งน้ำหนักพี่เฉียบพามาบรรยากาศดีมากพี่พงษ์เทรนเนอร์พงษ์ก็พา ดีเซลเล็กสอนดำเนินมาเหมือนกันนะ ก็เกิน 0.1 ลดน้ำหนักแป๊บเดียวก็ผ่าน แต่มงคลชัยมา 127.5 มาขาดดูว่าเหมือนมีปัญหาแต่ลุกตอนเช้าอ่ะวิธีการพูด ลุกหน้าตาดูไม่มีปัญหา เลทเปิดขึ้นมาต่อ 3-2 นะ ก่อนต่อยราคาไหลมาอยู่ ดีเซลเล็ก วันนี้ดีเซลเล็กดูมาตัวใหญ่นะหลังจาก ให้น้ำหลังจากพันไม้พันมือนะดูตัวใหญ่ ก่อนเข้ามานะก่อนเข้ามาช่อง7หงแดงแอบเห็นนะดีเซลเล็ก แอบไปไหว้พระพิฆเนศนะ พระพิฆเนศช่อง7เนี่ย ใครขออะไรนะได้ดังขอ เทพผู้มีแต่ให้ ได้ดังขอใครขออะไรได้อย่างนั้น เห็นดีเซลเล็ก แอบเข้าไปไหว้ ปล่อยตัวเป้งนี่นะ ราคาอยู่ดีเซลเล็กแล้วก็ไปยาวเลย จนจบการแข่งขันแล้วดีเซลเล็กชนะคะแนนอย่างขาดลอย มวยคู่นี้หงแดงหล่นคอมเมนต์ไว้นะ วันนี้ มงคลชัยถ้าจะชนะ ต้องเล่นในอย่างเดียวนอกไม่เล่นถ้านอกนี่โดนแข้งขวาโอ้เถิดเทิงหาไม่เจอน่ะ ขณะที่ในเนี่ยต้องกันเหลี่ยมกระชากเหลี่ยมกระตุกนะเหลี่ยมทำลายจังหวะ ของดีเซลเล็กให้ได้วันนี้มงคลชัยทำไม่ได้เลย ขณะที่ดีเซลเล็กนะวันนี้ในไม่เล่น ชิงวางแข้งขวานอกอย่างเดียว ขณะที่ในเข้ามานี่ขวางหน้าแทง ไม่ให้มงคลชัยทำอะไรได้ถนัด ขณะที่จวนตัวนี่ให้ใช้เหลี่ยมหักเหลี่ยมกระชากทำลายจังหวะมงคลชัยหัวทิ่มหัวตำไปหลายที จบมาชนะคะแนนอย่างขาดลอย หลังชกนะมงคลชัยบอกว่าวันนี้ผม น้ำหนักนะมีปัญหา ผมต่อยจริงๆอ่ะ125 26วันนี้มาต่อย128ตัวเล็กกว่าต่อยมวยสากลทีมชาติอ๋อต่อยมวยสากลมาเนี่ยก็น้ำหนักน้อยๆวันนี้ ต้องทำน้ำหนักขึ้นมาเจอดีเซลเล็กซึ่งตัวใหญ่กว่ามาก มงคลชัยบอกอย่างนั้น ส่วนดีเซลเล็กบอกว่า วันนี้นะผมซ้อมเต็มที่ ซ้อมเพื่อมาล้างแค้น3ไฟเนี่ย ทำให้ FC ผิดหวังตลอด3ไฟเสียอย่างเดียวเลยโอ้โห วันนี้ต้องล้างตาให้ได้ ซ้อมมาดีมากเทรนเนอร์พงบอกว่าซ้อมดีเยี่ยมวินัยดีเยี่ยม สุดท้ายก็ทำได้ ล้างตาสำเร็จ แก้มือที่แพ้ไป3ไฟที่ผ่านมา FC ที่เชียร์ดีเซลเล็กนะโดนตลอดวันนี้คงยิ้มแย้มแจ่มใส หลังจากนั้น ตอนเย็นนะก็มีการวิ่ง ดีเซลเล็กเนี่ยวิ่งรอบช่อง7หงแดงเจอพอดีหงแดงก็ถามว่าวิ่งกี่รอบ7รอบอ้าวทำไมต้องวิ่ง7รอบ มือเสาบนไว้อ้าย ดีเซลเล็กบอกว่าเมื่อเช้าบนไว้ วันนี้ถ้าชนะลงมาขอวิ่ง7รอบ แล้วก็ทำตามที่นัด นี่คือควันหลงมวยไทย7สี วันอาทิตย์ที่20ธันวาคม วันพฤหัสนี้หงแดงออกคลิปนะ ออกคลิปอีกหนึ่งคลิป เป็นบทวิเคราะห์และคอมเมนต์ดีๆของ มวยไทย7สีประจำวันอาทิตย์ที่27ธันวาคม วันนี้นะมวยรอบปูนเสือรอบรองชนะเลิศน่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง ส่วนอีก2คู่ก็น่าสนใจไม่แพ้กัน กำชัยพอหลักบุญนะเจอกาก้าแปะมีนบุรี นักสู้จากกัมพูชาส่วนคู่เอกนะ มหามงคลววังพรมแชมป์ประเทศไทย เปิดโอกาสให้กับนี่เลย ก้องเกียรติทอพาน49นะแชมป์ปูนเสือตัวที่12ได้ล้างตาอีกครั้งหนึ่ง น่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง ส่วนไฮไลท์นะ เป็นคู่1และคู่2 เป็นมวยรอบปูนเสือ เพชรอ่าวไทยเจอกับฉลามเสือนายกเอท่าศาลา ทั้งคู่เป็นเพื่อนกันนะอยู่อำเภอเดียวกันจังหวัดเดียวกัน วันนี้โคจรมาเจอกันในมวยรอบปูนเสือรอบรองชนะเลิศ ความเป็นเพื่อนเก็บใส่ลิ้นชักวันนี้สู้กันเต็มที่ ขณะที่คู่2นะโอ้โหปราบพิภพเอราวัณเจอกับ ฟ้าสยามสิทธิ์ไทยแลนด์ ใครชนะผ่านเข้าชิง หงแดงมีคลิปออกมานะ ให้ FC วันพฤหัสที่จะถึงเนี้ย FC อย่าลืมติดตามด้วยนอกจากนั้นนะหงแดงยังมีช่างก่อนชก เป็นการสานต่อนะเป็นการสานต่อบทวิเคราะห์ของหงแดง มวยไทย7สีประจำวันอาทิตย์ที่27เป็นการอัปเดตล่าสุด FC อย่าลืมติดตามด้วยข้อมูลนั้นคือข้อมูลอัปเดตล่าสุดมาดีไม่ดีช่างขาดเกินยังไง เหมือนอย่างที่ผ่านมาหงแดงขอบคุณเป็นอย่างสูง ในยอด Subscribe ยอดวิวที่ FC กรุณากดให้ พบกันใหม่โอกาสหน้า วันนี้หมดเวลาสวัสดีครับ